สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาหาของกินของอร่อยแบบหนักพุงสบายเป๋านะครับแดกกันจนตัวแตกนะครับเพื่อนๆกับร้านเด็ดแถวเส้นถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับมาฝั่ง อ่าเขาเรียกอะไรฝั่งนนทบุรีนะครับเพื่อนๆนี่สายสามนะครับ ขับข้ามสะพานมาแล้วนะครับ จากเพชรเกษมนะครับ วิ่งตรงตามทางนะครับ สายสามนะครับเพื่อนๆข้ามสะพาน เสร็จแล้วเนี่ยจะเจอกับ อ่าสามแยกนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อนๆนี่ครับ หน้าตลาดฟู้ดวิลล่านะครับเพื่อนๆตอนเช้าๆเนี่ยแหละครับเพื่อนๆร้านนี้เป็นหมูปิ้งสูตรโบราณดั้งเดิมขนาดแท้นะครับหอมกลิ่นสาเกอแบบชัดเจนมากๆแบบที่แอดชอบเลยครับเพื่อนๆหมักนุ่มฉ่ำเครื่องเทศหอมๆตามสไตล์แบบโบราณโบราณ และร้านนี้นะครับเพื่อนๆเวลาย่างนะครับเขาจะย่างด้วยไฟอ่อนๆค่อยๆย่างนะครับเพื่อนๆแล้วก็ค่อยๆจุ่มตัวกะทิด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปย่างใหม่แล้วก็เอามาจุ่มกะทิแล้วก็เอาไปย่างใหม่เนี่ยครับเพื่อนๆอยู่หน้าตลาดฟู้ดวิลล่าพุทธมณฑลสายสามเลยครับเพื่อนๆนี่ครับวันนี้ก็จัดมาประมาณแปดไม้นะครับแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งถุงสี่สิบห้าบาท
เป็นหมูปิ้งหมักโบราณแท้เพื่อนๆหมักน้ำกะทิแล้วก็เวลาย่างมาก็
ร้านนี้นะครับหมูปิ้งไม้ละห้าบาทเท่านั้นเองย่างฉ่ำๆร้อนๆแบบนี้ครับเพื่อนๆดูครับ
จุ่มน้ำกะทิครับเพื่อนๆแล้วก็ ย่างไฟอ่อนๆ แล้วก็จุ่มอีกิ้
เย ม
เนี่ยอย่างเข้มข้นนะครับ
ๆรสชาติเนี่ยหวานมันเค็มครบรสกำลังดีเลยครับเพื่อนๆกลมกล่อมมากๆเนื้อนุ่มๆนะครับมันย่างกรอบๆหอมๆฉ่ำๆเลยครับ
เนื้อนุ่มหอมนัว
ทีเด็ดเลยนะครับร้านนี้คือตัวหมูนะครับเขาจะมีความนุ่มและหอมแบบ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งสูตรโบราณนะครับเพื่อนๆ
โบราณขนาดแท้ตัวสามเกลอในกลิ่นคือแบบชัดเจนมากๆครับเพื่อนๆหมูรสชาติดีนะครับไม้ไซส์กำลังดีเลยครับห้าบาทแล้วก็ข้าวเหนียวนิ่มร้อนอร่อย
เวลาย่างนะครับหมู เละเลย ค่อยๆย่างไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็ จุ่มน้ำกะทิไปด้วย
เข้ากันอย่างลงตัวนะครับก็เมนูอาหารเช้าดีๆเลยครับเพื่อนๆข้าวเหนียวหมูปิ้ง ตลาดฟู้ดวิลล่าพระรามสามนะครับเพื่อนๆแล้วเราขับออกมาที่ถนนพุทธมณฑลสายสามเหมือนเดิมนะครับเลี้ยวซ้ายออกมาเนี่ยมันจะบังคับให้ไปกลับรถนะครับด้านหน้าจะเป็นรถไฟนะครับเพื่อนๆเรากลับรถมาแล้ววิ่งตามทางมาเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆตรงตามทางมาเรื่อยๆก่อนขึ้นสะพานนะครับจะเจอกับร้านนี้นะครับเพื่อนๆร้านข้าวแกงแม่วรรณานะครับเป็นร้านข้าวแกง รสเด็ดขวัญใจมหาชนนะครับร้านนี้คือเขาขายแต่รอยยิ้มนะครับเพื่อนๆ เน้นฮานะครับไม่เน้นขาย เน้นความสุขของลูกค้านะครับเน้นความอะไรเขาเรียกว่าลูกค้าสุข ร้านนี้ก็อารมณ์ดีมากๆครับเพื่อนๆและใจดีมากๆนี่ครับสำหรับผมนะครับจานแรกสั่งมาเป็นสามอย่างนะครับหกสิบบาท เมนูนะครับก็จะมีแบบ ผัดเครื่องใน พะโล้ลาบไก่นะครับแกงเขียวหวานไก่ ผักรวมนะครับ แกงป่า ผัดผัก อ่าแล้วก็จะมี นี่ครับยำปลากระป๋องกับข้าวแบบบ้านๆดั้งเดิมเนี่ยนะครับเพื่อนๆแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะครับ ผัด สามรสนะครับเพื่อนๆและนี่ครับทีเด็ดนะครับปลาดุกผัดพริก แล้วก็มีปลาดุกกรอบนะครับแล้วก็จะมีปลาดุกสดนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับเขาเรียกอะไรปลาดุกผัดฉ่าเหรอครับ แล้วก็ปลาดุกผัดเผ็ดเนี่ยนะครับเพื่อนๆอย่างเด็ด ผักก็มีให้ขนาดนี้เลยนะครับจะใส่ถุงกลับบ้านเป็นกิโลทางร้านนะครับก็ไม่ว่าเลยสักคำครับเพื่อนๆใจดีสุดๆนะครับแล้วก็นี่ครับน้ำซุปหม้อใหญ่แบบนี้ตักได้ฟรีนะครับจะใส่ถุงกลับบ้านก็ได้หรือว่าจะนั่งทานที่ร้านก็ดีครับเพื่อนๆร้อนๆสดชุ่มคอชื่นใจมากๆครับเพื่อนๆแต่ละวันก็ทำสูตรไม่ซ้ำกันด้วยนะ ก็ทำให้ลูกค้านะครับไม่เบื่อนะครับเพื่อนๆ ถ้าผมอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมทานได้ทุกวันเลยนะครับและราคาดีมากๆครับเพื่อนๆราคาจานหนึ่งคือสองอย่างเนี่ยห้าสิบบาท แล้วก็สามอย่างหกสิบบาทและถ้ามาช่วงแบบคนพีคๆคนแน่นๆนะบางที ส่วนใหญ่ลูกค้าประจำเนี่ยเยอะมากๆมาถึงเขาก็หยิบจานนะครับแล้วก็ตักกันเองได้เลยนะครับ ห้าสิบบาทหกสิบบาทแล้วแต่ปริมาณนะครับตักเยอะก็หกสิบตักน้อยก็ห้าสิบบาท บางคนนะครับตักนิดเดียวพี่แกไม่อยากเก็บตังค์ยังมีเลยครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็มีตัวน้ำพริกกะปินะครับเพื่อนๆบริการเพื่อนๆนะครับ น้ำพริกกะปิคือรสชาติดีมากๆพริกน้ำปลาพร้อมนะครับแล้วก็มีตัวพริกขั่วนะครับเพื่อนๆบริการเพื่อนๆที่ชอบทานรสจัดจ้านนะครับ ดูนะครับกล่องไซส์ใหญ่ ตักจนปิดกล่องแทบไม่ได้นะครับเพื่อนๆห้าสิบบาท แบ่งทานได้สองมื้อนะครับเพื่อนๆร้านนี้นี่ก็คือเป็นสไตล์คน พูดง่ายๆเลยนะครับเป็นพวก พนักงานบริษัทนะครับแล้วก็คนที่ใช้แรงงานนะครับกิน อิ่มมีพลังใช้แรงงานได้ทั้งวันอย่างผมเนี่ยนะครับเพื่อนๆคนขับรถส่งของ ลูกค้าประจำเยอะมากพนักงานบริษัทเนี่ยตอนเที่ยงคือมาแน่นมากๆคำเตือนเลยนะครับร้านนี้คือช้าหมดอดแดกนะจ๊ะหมดไวมากด้วยครับเพื่อนๆประมาณไม่ถึงเที่ยงเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าเนี่ยหมดแล้ว กับข้าวนะครับเขาจะทำสองรอบนะครับเพื่อนๆแต่หมดไวมาก นี่ครับขนาดรถหรูๆแบบนี้นะครับมัสแตงอย่างหล่อ ก็มีหลายชนชั้นครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz ยังมาจอดทานนะครับแล้วเนื่องจากตัวอาหารนะครับที่มีความอร่อยนะครับเพื่อนๆและตักให้ขนาดนี้ แกงถุงนะครับซื้อไปถุงหนึ่งห้าสิบบาททานได้ทั้งวันนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นรถที่ วัยรุ่น ยุค เก้าสิบ นะครับใฝ่ฝันดูครับเพื่อนๆยังรอเลยครับมัดแตง อื้อหือคันนี้คือหล่อมากๆครับเพื่อนๆ เสียงอย่างเพราะเลยครับ นี่ครับ คนก็มาเรื่อยๆนะครับ ช่วง สิบโมงเนี่ยจะเป็นช่วงพีคเลยนะครับ คือคนแน่นตลอดช่วง สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยคนแน่นตลอด พอหลังจากนั้นเนี่ยคนแถวนี้ก็ส่วนใหญ่เขารู้อยู่แล้วครับ ว่าร้านนี้หมด ปิดแล้วแน่นอนนะครับเพื่อนๆ แต่มานี่ก็ยังมีนะครับ บางทีกับข้าวมีน้อยนะครับ แกบอกตักฟรีกินได้เลย ใจดีจริงๆครับร้านนี้นะครับเพื่อนๆ ยี่สิบบาท สามสิบบาทอย่างเงี้ย สำหรับ จานนี้นะครับ ก็มาเช้าๆจะได้เนื้อหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ไข่เจียว แล้วก็จะมีลาบนะครับ เมนูโปรดผมเลยนะครับ ไข่เจียวลาบแล้วก็ผัดบวบกินเมนูเนี้ย ไม่มีเบื่อครับเพื่อนๆ คือรสชาติเขาดีมากๆครับ ลาบนี่คือแบบรสชาติดีมากๆ นี่ครับ แล้วดูจานครับเพื่อนๆ จานอย่างใหญ่ แล้วดูใส่มาให้เต็มจานเป็นภูเขาไฟฟูจิเลยครับเพื่อนๆ ทั้งถูกทั้งอร่อยแบบนี้ไม่น่าล่ะลูกค้าติดกันงอมแงมเลยนะครับ นี่ครับดูขนาด พูนๆมาแบบนี้ นี่ครับ แล้วทุกอย่างนะครับเพื่อนๆรสชาติคือจัดจ้านเข้มข้นอร่อยมาก เนี่ยครับเพื่อนๆหกสิบบาทได้มาขนาดนี้ นี่ครับผัดบวบนุ่มๆหวานๆนะครับเพื่อนๆร้านนี้ก็บวบใช้ขนาดใหญ่นะครับ มันจะมีความหวานมีความหอม เป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะครับ ยิ่งเอาไปทำแกงเลียงอย่างอร่อยเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ครับกินกับพริกกรอบ รสชาติดีงามมากๆครับ อิ่มอร่อยจุใจหนักพุงสบายกระเป๋าตามสโลแกนช่องจริงจังกับเรื่องแดกเลยครับเพื่อนๆ ร้านนี้คือของจริงนะครับ แม่วันนาข้าวแกง พุทธมณฑลสายสามนะครับ สามารถปักหมุดมาได้เลยครับเพื่อนๆ ร้านนี้อยู่ฝั่งเดียวกับตลาดฟู้ดวิลล่านะครับเพื่อนๆ คือถนนพุทธมณฑลสายสามเนี่ยเขาจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งที่ข้ามสะพานนะครับ ไปฝั่งมุ่งหน้าไปเพชรเกษมนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่จะไปเมืองนนท์นะครับเพื่อนๆ เนี่ยร้านนี้นะครับ เด็ดอร่อย เป็นร้านเด็ดขวัญใจมหาชนนะครับ ใครกินก็ติดใจครับเพื่อนๆ ราคาถูกมาก หนักพุงสบายกระเป๋า นี่ครับ ดูนั่งทานเกือบ ครึ่งชั่วโมงยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้เวลามาทานต้องค่อยๆทานนะครับให้เยอะมาก
ใหญ่ไปได้ยังไง ดูไข่เจียวให้โคตรเยอะ
ดูไข่เจียวเนี่ยเกือบสามฟองได้นะครับเพื่อนๆทั้งหนาทั้งใหญ่แผ่นใหญ่ๆแบบนี้
มีสองฟองแน่นอน
ให้มาเต็มจานเลย คือส่วนใหญ่นะครับ พี่แกจะถามว่ากินเยอะไหม ถ้ากินเยอะได้แกก็ตักให้ได้เนี่ย ที่แกถามนี่คือแกกลัวกินไม่หมดแล้วมันเสียดายของนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ จะเอากี่อย่างก็ได้นะครับเพื่อนๆ หกสิบบาทนี่เป็นราคาสูงสุดแล้วที่แกเก็บตังค์นะครับเพื่อนๆ เยอะมาก ก็เวลาขายนะครับ เปิดขายตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับ เพื่อนๆไปจนถึงประมาณ เที่ยงนะครับ แต่ไม่ถึงเที่ยงนะครับ หมดเกลี้ยงทุกเมนูตั้งแต่ข้าวต้มจืด หรือว่าไอ้ต้มจืดน้ำพริก ทุกอย่างนะครับ หมดเกลี้ยงทั้งผักแก้มเลยนะครับ เพื่อนๆร้านนี้คือแบบ ของแท้ อร่อยจริง ถูกอิ่มอร่อยจุใจ สมัยก่อนนะครับ แกจะเปิดขายเนี่ย ในแบบราคาบุฟเฟ่ต์นะคะ อยู่ที่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ จ่าย สี่สิบ บาท แล้วก็ตักเองนะครับ แบบบุฟเฟ่ต์เลยจริงๆนะครับเพื่อนๆ แล้วสมัยก่อนเนี่ยทำกับข้าวประมาณ สิบ กว่าอย่างนะ เยอะมากๆ แต่เนื่องจากปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่โควิดมามันทุกอย่างมันเงียบไปหมด แกก็ปรับปรุงนะครับ เพื่อให้อยู่ได้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ดูตัวซุปเลยครับเพื่อนๆ อื้อหือ ทั้งผักนี่แบบในหม้อเนี่ย รากผักชี ตัวหัวไชเท้า ผักกาดขาวนี่แน่นหม้อเลยครับเพื่อนๆ สายที่ชอบทานน้ำซุปหอมๆหวานๆเนี่ย หวานจากการต้มผักเนี่ยอย่างเด็ดเลยครับเพื่อนๆ เหมือนฉับฉ่ายดีๆนี่เองแหละครับเพื่อนๆ และสำหรับน้ำซุปนะครับ สามารถตักได้ไม่อั้นนะครับ หรือว่าตัวผักสด ต่างๆเนี่ย แล้วก็น้ำพริกต่างๆเนี่ย สามารถทานได้ไม่อั้นนะครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆ และก็ทางร้านแม่วันนา ข้าวแกงพุทธมณฑลสายสาม และก็ทางร้านหมูปิ้ง ตลาดฟู้ดวิลล่ามาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ